Hot Season นะคะเพื่อนเพื่อนๆเจอปัญหานี้เหมือนเช่นเดียวกับแนนหรือเปล่าคะ ปัญหาที่ใครๆก็เป็นในหน้าร้อนอากาศแบบร้อนๆแบบนี้นะ ต้องบอกเลยว่าใครที่เป็นแฟนๆปลูกต้นไม้ประดับหรือว่าหญ้านะคะ คือคุณเห็นไหมว่าหญ้าแห้งกรอบนะคะ ต้นไม้ก็แห้ง ยิ่งถ้าไม่ค่อยมีเวลารดน้ำนะคะ ต้นไม้เอยหญ้าเอยนี่เหลืองอร่ามเลยค่ะทุกคน วันนี้เรามีการแก้ปัญหาง่ายๆให้กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าใช้งบน้อยมากๆเลยค่ะ ก็วันนี้นะคะแนนจะมีตัวสินค้าใหม่มาแนะนำอุ๊ยเปิดมาก็ขายของเลย <laughs> นะคะสำหรับสินค้าของเรานะคะ ก็คือตัว Water Timer ค่ะ Water Timer ต้องบอกว่าเป็นสินค้าที่เหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะคะ คนที่ไม่ค่อยว่างไม่มีเวลามารดน้ำต้นไม้นะคะ อันนี้ยกตัวอย่างตัวเองนะคะ <laughs> ไม่ค่อยชอบรดต้นไม้เท่าไหร่นะคะ ตายเรียบเลยเนาะก็ตัว Water Timer เอ่อตัว Water Timer นะคะทำงานง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่าติดตั้งโดยราคาประหยัดนะคะ เพียง หนึ่งพัน นิดๆเท่านั้นค่ะเพื่อนๆ นี่ แล้ววันนี้ค่ะเรามีผู้เชี่ยวชาญมาติดตั้งและสาธิตการติดตั้งของ Water Timer ให้กับเพื่อนๆดูนะคะ วันนี้แนนมีแขกรับเชิญค่ะ ก็คือป๋าทีพนั่นเองนะคะ เดี๋ยวตอนนี้น่าจะอยู่แถวในบ้านค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ด้านในตามแนนมาเลย สำหรับอุปกรณ์ติดตั้งนะคะ ตัว Water Timer มีอะไรบ้างนะคะ นี่เลยพระเอกของเรานะคะ Water Timer นะคะ ใส่ถ่าน สอง เอ นะคะทุกคนเพียง สอง ก้อนเท่านั้น ถ่าน สอง ก้อนนี้นะคะ ต้องบอกว่าอึดมากๆนะคะ อายุใช้งาน หก เดือนครึ่งปีกันไปเลยค่ะทุกคน แล้วก็ที่ขาดไปไม่ได้นะคะ ก็จะมีพวกชุดอุปกรณ์เนาะ นี่เลยเดี๋ยวแนนจะอธิบายทีละชิ้นเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นแหวนนะคะ ตัวล็อกสายยางแล้วก็ท่อนะคะ ให้มีความ แน่นกระชับมากขึ้นเนาะ แล้วก็มีตัวข้อต่อสามทางนะคะ เห็นชัดหรือเปล่า นี่เลยนะคะ แล้วก็จะมี ตัวข้องอ เก้าสิบ องศาค่ะ แล้วก็ตัวล็อกนะคะ ตัวนี้นะคะ ใช้ทำอะไรใส่นิ้วหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ ตัวนี้เอาไว้ล็อกปิดสายยางตรงปลายนะคะสำหรับหยุดน้ำค่ะ แล้วก็ที่ขาดไปไม่ได้เลยนะคะ ก็จะมี <coughs> ตัวนี้ ตัวเจาะนะคะ แล้วก็มีตัวท่อของเรานะคะ ที่แนนนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ตัวอย่างเดี๋ยวแนนเอามาให้ดู จะมีตัวสปริงเกอร์ อันนี้ก็พระเอกของเราเหมือนกันค่ะ ปักดินง่ายๆ ไม่ต้องแบบต่อท่อขาตั้งเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ ให้ยุ่งยากเลย แล้วก็เอาตัวนี้นะคะ เจาะไปที่ตัวท่อนะคะ แล้วก็ ใช้ตัวนี้จุ๊บลงไปแค่นั้นเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็เซตค่าตามคลิปเลยค่ะ
ครับ นี่คือเวลาปัจจุบันนะฮะ สามโมงสิบสองนาที เราจะเริ่มสตาร์ทรดน้ำครั้งแรกคือเวลาหกโมงเย็นนะครับ สิบแปดนาฬิกา เราจะใช้เวลารดน้ำสิบนาทีนะครับ สิบนาที ระยะเวลาห่างกัน สิบสอง ชั่วโมงนะครับ สิบสอง ชั่วโมง นี่คือเซตสอง หนึ่งวันจะลดสองครั้งนะครับ
ก็วันนี้นะคะเราจะมาคุยกับป๋าทีพกันนะคะ ว่าป๋าทีพเนี่ยเขามีการต่อสายยางยังไงนะคะ ติดตั้งยังไง แล้วก็วิธีการใช้อุปกรณ์ใหม่ของเราคือ Water Timer ค่ะ น่าสนใจมากๆเลย มาสัมภาษณ์ป๋ากันค่ะ อุ๊ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เห็นแบบป๋าทีพกำลังแบบง่วนอยู่กับตัวสายยางนี่เลยกำลังทำอะไรอยู่คะเนี่ย
กำลังต่อสปริงเกอร์ครับ
ต่อสปริงเกอร์เหรอคะ แล้วบ้านหลังนึงเนี่ยต้องติดจำนวนเยอะไหมคะป๋าตัวสปริงเกอร์เนี้ย
ก็ตามระยะก็ประมาณถ้าจะให้ชุ่มฉ่ำก็สิบตัว
ต่อหนึ่งหลังเหรอคะ
ใช่
แล้วถ้าแบบเอ่อบ้านพื้นที่กว้างๆอะคะ
ก็ ก็ต้องเพิ่มตามจำนวนนะครับ
อ่าตามจำนวนพื้นที่ค่ะ
ใช่
ก็เพื่อนๆคะสำหรับหลังนี้เนี่ยพื้นที่ของเขาอยู่ที่หกสิบตารางวานะคะหกสิบตารางวาเนี่ยรอบๆบ้านเนี่ยก็จะใช้ตัวสปริงเกอร์อันเล็กเนาะสำหรับแบบปักดินเลยนะคะอยู่ที่สิบตัวด้วยกันค่ะ
ใช่
อุปกรณ์ง่ายๆมากเลยเน้นไม่เน้นเห็นว่าแบบเออมันไม่ค่อยมีอะไรเยอะแต่ว่าอุปกรณ์สำคัญเนี่ยใช้อะไรบ้างคะป๋า
ใช่ ก็เป็นท่อ พี อี
ท่อ พี อ
แล้วก็ตัวสปริงเกอร์
ี ตัวสปริงเกอร์ค่ะ
ครับ
แล้วก็อันนี้คืออะไรเหรอคะ
นี่แหละ นี่คือตัว เขาบอกตัวล็อกท่อ <laughs>
ระบบตัวล็อกท่อ อ๋อ ตัวล็อกท่อค่ะเพื่อน อย่างเวลาเราต่อท่อแบบนี้ใช่ไหม เราไม่รู้ว่ามันจะไปสิ้นสุดตรงไหน
ใช่
แล้วเราจะปิดมันยังไง เขาใช้ตัวนี้นะคะในการล็อกตัวสายยางที่มันหักแล้ว นี่ป๋ากำลังทำอยู่เลยค่ะ
อืม เดี๋ยวนี้เพื่อเราเพื่อความประหยัด
อ่าฮะ ก็พอเราล็อกเสร็จเราก็ใช้ตัว cable tie นะคะ ในการล็อกแบบนี้อีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อให้ตัวท่อเนี่ย อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ปิดเนาะ ปิดช่องน้ำนะคะ
ใช่ ไม่ให้น้ำไหล
ไม่ให้น้ำไหลก็คือแบบปิดตายไปเลยนะคะ ยากเหมือนกันนะคะเนี่ย
ยากครับ
อยากจะช่วยนะ แต่ว่า <laughs> ขอช่วยขอช่วยเป็นกำลังใจให้ป๋าละกันนะคะ
อืม เรียบร้อยนะครับ
อ่า ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ออกมาหน้าตาแบบนี้เลยค่ะทุกคน
หนึ่งจุดนะครับ
หนึ่งจุดนะคะ ก็เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะป๋าจนครบสิบตัวใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมามาต่อ
อ๋อ ค่ะ
ต่อให้ดูก่อนไหม
โอเค ป๋าคะทำไมเอ่อ
ครับ
เราจะต้องเชื่อมกับตัวสายยางอันนี้อีกทีอะคะ
เพราะว่า สายยางตัวนี้ เราก็จะเอาไปเข้ากับตัวนี้อีกรอบหนึ่ง
อ๋อเราไม่
เพราะว่า
เราไม่สามารถที่จะเชื่อมกับตัวนี้โดยตรงได้เหรอคะ หรือว่า
ใช่เพราะตัวนี้ มันก็เหมือนเป็นข้อต่อไง
อ๋อ เป็นข้อต่อ
เพราะ พี อี มันจะไม่ไม่มีตัวล็อกเข้ากับตัว
ค่ะ สายยางแล้วก็ตัวหัวเชื่อมของ
ใช่ หัวของใช่
Water Timer ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
อืม ก็ อ๋อ ต้องต่อเป็นแบบนี้นะคะทุกคน นี่เลยง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็เราก็แค่ใช้ตัวแหวนตัวเนี้ยหมุนล็อกแค่นี้ก็คือประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่
อ่า หลังจากนั้นเราก็จะทำการเชื่อมตัวสายยางกับตัวท่อเข้าด้วยกันอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
อีกฝั่งหนึ่งครับ
เพื่อที่จะให้ตัวท่อเนี้ยลิงก์ไปทั่วบ้านเลยค่ะทุกคน
จริงๆแล้วตัวนี้จะต้องใส่สามทางนะครับ แต่ ผมจะสาธิตการใช้งาน ตัวด้านหลังนี่ก่อน ก็เลยจะใส่ใส่ข้องอไปเลย เดี๋ยวจะได้เปิดน้ำ ทดลองสปริงเกอร์ให้ดูเลยจริงๆเราตั้งเวลาทุกๆสิบสองชั่วโมงนะครับ
งั้นก็เท่ากับว่าวันหนึ่งเนี่ย
วันหนึ่งเราจะรดน้ำสองหน
จะลด อ๋อสองรอบ
สองรอบ
รอบละกี่นาทีเหรอคะ
รอบละสิบนาทีครับ
รอบละสิบนาท
แล้วก็มาสังเกตดูว่า
ี
ทั่วถึงไหม น้ำพอไหม ถ้าไม่พอเราก็สามารถปรับเวลาเพิ่มได้
อ๋อ
จากสิบเป็นยี่สิบนาที
ค่ะ
สามสิบนาทีก็ได้
อุ้ยถือว่านานมากเลยนะคะ
เดี๋ยวผมจะตั้งเป็นเป็นนวดนะครับ
ค่ะ
จะ ใช้เวลาเปิดน้ำสองนาที
สองนาทีเปิดน้ำค่ะ
เนาะสองจะได้นานหน่อย โอเค
อ่า
นะครับ กดปุ๊บเปิดแล้วนะฮะ
เปิด ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็มาสรุปกันเลยนะคะสำหรับตัว Water Timer นะคะว่าตัว Water Timer เนี่ยมันมีประโยชน์อะไรยังไงบ้างนะคะ คุณป๋าคะ
ก็
สำค่ะ
หลักๆก็คือช่วยประหยัดเวลา
อ่าฮะ
ประหยัดแรงงานของเราเพราะที่ไกลๆบางครั้งเราไม่ได้มารดน้ำและหญ้าไม่สะดวกใช่เราก็
ค่ะ ค่ะไม่สะดวกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อืม
กดเปิดไว้ ถ้าถึงเวลาเขาก็จะทำงานเองแล้วก็จะหยุดเอง
อ่า หยุดเองทำงานเองโดยอัตโนมัตินะคะ
เออ ครับใช่
โดยที่อ่ะสมมุติวันหยุดเราเราก็ไม่อยากจะออกจากบ้าน
เราก็ใช่
อ่าฮะ อ๋อเขาก็จะแบบ
ประมาณนี้ฮะ
มาเปิดมาทำงานอะไรให้
ใช่เขาก็จะทำงานให้แล้วก็ปิดให้ตามเวลาที่เราตั้งไว้
อ๋อ ค่ะ งั้นแสดงว่าถ้าเราไม่อยู่บ้านเราก็ไม่จำเป็นต้องจ้างคนก็ได้
ใช่
ก็คือจ้างตัว Water Timer
จ้างตดใช่
ด้วยการอะไรนะ จ่ายค่าน้ำเองอะไรเอง
จ่ายค่าน้ำเอง
<laughs> ก็เป็นปกติอยู่แล้วนะคะก็จ่ายแค่ถ่านค่าถ่าน
ถูกต้องครับ
สอง เอ นะคะ
สอง เอ สองก้อนใช้ประมาณหกเดือน
อ่า โอ้ครึ่งปีเพื่อนๆ
ครับผม
นะคะ แล้วต้องบอกว่าสำหรับงบประมาณนะคะ ในการติดตั้ง Water Timer ตัวนี้เพื่อนๆสำหรับชุดอุปกรณ์นี้นะคะ ใช้งบประมาณแค่พันต้นๆเท่านั้นนะคะ ราคาประหยัดมากๆเลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณป๋าทีพมากๆเลยนะคะที่
ครับผมครับ
สละเวลาเนาะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ และสำหรับคลิปหน้านะคะ เพื่อนๆจะเห็นแนนมา present อุปกรณ์ตัวไหนหรือว่า จะแนะนำไม้ประดับอะไรชนิดไหนนะคะ ติดตามชมกันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าหากสมมุติเพื่อนๆคนไหนเนาะอยากที่จะติดตั้งตัว Water Timer นะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาติดต่อกับทาง QDHouse Store ของเราหรือโทรเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ YouTube QDHouse ของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ
ครับ
บ๊ายบาย
โดนใจ ต้อง QDHouse เท่านั้น QDHouse เท่านั้น QDHouse บ้านที่สะท้อนรสนิยมในตัวคุณคลิก คิว ดี เฮ้าส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช